ทักทายช่วงเช้าๆครับผม อ่ะ อันนี้ก็ จะไปดูเห็ดที่ว่าเซียนร้อยป่าเก็บไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนาะ แต่เผื่อเขาจะงอกเพิ่มเซียนร้อยป่าก็ยังไม่ได้เดินไปดูหรอกครับเดี๋ยวก็เดินไปดูพร้อมๆกันเนาะ ไม่รู้ว่าเขาจะงอกเพิ่มไหม เมื่อวานนี้เซียนร้อยป่าก็คิดว่าเก็บอ่าดีพอสมควรแต่ก็คิดว่ายังไงต้องรอดสายตาแน่แหละครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูดีกว่าครับผมไปไปด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับผมว่าเขาออกเพิ่มไหม แต่คิดว่าน่าจะออกนะพี่น้องเก็บยังไงก็ เขาก็งอกมาใหม่เหมือนเดิมนะครับผม จุดนี้เลยครับผม นั่นโอ้ยงอกอีกจนได้นะพี่น้อง ขนาดว่าเก็บหมดไปแล้วครับผมนะ มีบาน มีอีกไหม อืมก็มีอยู่พี่น้องนี่ รอยเหยียบฮ่าฮ่าฮ่าขนาดเจเล็บป่าหาดีนะเนี่ย นู่นครับผมขึ้นตุมๆเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่ นู่น โอ้ขนาดเก็บดีก็ยังรอดสายตาพี่น้องเลย นี่ครับผม อืมนี่กำลังขึ้นใหม่ๆเลยครับผมเอาไม่พูดร่ำทำเพลงเดี๋ยวเก็บกันดีกว่าพี่น้องเดี๋ยวมาเก็บกันจะเปียกๆหน่อยนะพี่น้องเพราะว่า เอ่อเมื่อคืนฝนก็ตกเนาะ มีกี่กัว นี่สวยๆเลยพี่น้อง เก็บครับ ยุงก็อาจจะเยอะหน่อยพี่น้อง ในสวนก็ประมาณนี้แหละครับผมยุงจะเยอะช่วงเช้า สวยๆ ว่าเก็บดีแล้วก็ยังรอดสายตา ครับผมสวยๆเลย เอาครับผมช่วงเมื่อกี้นี้ขาดตอนอีกแล้วพี่น้อง <laughs> มี เอฟ ซี โทรมาครับผม พอดี เอฟ ซี โทรมาสั่งน้ำผึ้งครับผม ก็เลยขาดตอนเดี๋ยวมาเก็บต่อดีกว่าครับผม ตูมๆเลยพี่น้อง จักเสร็จเลยเปล่ามีดไปทิ้งไว้ตรงไหนอีกพี่น้องเลย ยังตูมๆ นี่ก็รอยฝ่าเท้าอยู่ไรเซียนร้อยป่าครับผม อ่ะไปต่อครับงัดต่อ ขาดตอน รอยกิ้งกือเขากินโคตรไฟพี่น้องดู แหว่งไปเลยครับผม ไป งัดครับงัด ดอกตุ้มๆ ถ้าเป็นเห็ดที่ว่าโดนฝนเนี่ยทำยากพี่น้องเอ้ย เขาเฉอะเขาแฉะ อ๋อเปื่อน ก็จะทำยากหน่อยนะครับ ใหม่ๆเลยนะพี่น้อง สมพอละเทียมในป่าไม่เห็น นั่นครับผม นี่ครับผม จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะพี่น้อง อ่าเพราะว่าฝนตกนั่นแหละครับผม เดี๋ยวไปต่อครับ งอกกับไม้ เอาครึ่งหนึ่งก็พอครับผมนี่ ไม่เอาเขาก็บานทิ้ง ดอกนี้สวยดอกนี้สวยนี่ครับผม ดอกตุดโดดเลย นี่ ไปต่อครับนี่ครับผมอยู่ด้านในเลยพี่น้องอาจจะถ่ายเห็น ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม นี่ นี่ครับผม สามสี่ดอกนะพี่น้อง หักเอา ดู เสียดายครับผม ไปต่อครับ นี่ครับผม ขาแข็งๆอยู่เลยนะครับผม ไปต่อครับผม ลอยขึ้นมาใหม่ๆครับผม รอยเซียนร้อยป่าเหยียบไปเมื่อวานนี้ด้วยนะมั้ง โอ้ เดี๋ยวไปแช่น้ำครับผม ดอกนี้ก็บานตึงลึงเลย พี่น้อง ตุ่มๆ อยู่ข้างในนี่เลยครับผมนี่ มองเห็น ปุ๊บ สองดอก นี่ครับผมสวยๆ ไปต่อครับ เนี่ยต่อพี่น้อง ขายาวๆไปเลย ได้ครึ่งเดียว แตกเบิดพี่น้องเลยอยู่กับตะไม้ ไม่เอาแล้วครับเป็นเชื้อไป นี่ก็จะเป็นกองมดที่เสียเลยป่าเงี้ยเมื่อวานนะพี่น้องดูขนาดเงี้ยยัง หาดีเจิ้นก็ยังไม่หมดครับผม ก็ยังมีเพิ่มอีก โอ้ยพัง พังไม่ว่ามีดครับผมจะบาด อยู่ในดินเลยครับผมเนี่ย เนี่ยยากเลยครับผมเป็นไม้ค้างภูเก่าเนาะ เดี๋ยวไปตรงนู้นดีกว่าครับผม นี่ครับผมความสวย นู่น นี่ขนาดหาดีแล้วนะพี่น้องยังไม่ดีเลยครับผม เดี๋ยววางไว้นี่ก่อนครับผม ปึ๊บ อีกแล้วมั้ง พี่น้องจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับเปื้อนๆ เนี่ยต่อครับผม
เป็นไม้ข้างคูเก่านะพี่น้องจึงเนี้ยยากครับผม โอ้หักเลยพี่น้องเลย <laughs> เสียดายครับผม นี่ครับผมอุ่มนี้โอ้โหขาใหญ่ๆเลยครับผม ไปต่อครับผม ห่างๆหน่อยนะพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เก็บไปแล้วเนาะ นี่ งอกมาเลยครับผม ตุ้มๆเลย นี่ ความยาว ได้สองดอกครับผม นี่ อยู่ ไม่ลืมเลย ถ้าภาพตันยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเพราะว่ามือนึงก็เก็บมือนึงก็ถ่ายครับผม จะยากนิดนึง เดี๋ยวของงัดไม้ออกแป๊บนึงครับผม เก็บต่อครับผม งัดไม้ออก พองัดไม้ออกพี่น้องดู อยู่ด้านล่างครับผมเขางอกไม่ได้เขาขึ้นไม่ได้ โดนดันอยู่ หงิกหงิกงองอไม่สวยเลยครับผม นี่ครับผมจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะพี่น้องเห็ดเปียกฝนครับผม อ่ะค้นหาแล้วก็ไม่เจอเพิ่มนะพี่น้องสงสัยจะมีแค่นี้แหละครับผมเดี๋ยวเรามาดูผลงานช่วงเช้านี้นะพี่น้อง ผลงานสำหรับเช้านี้จะไม่ค่อยสวยไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะพี่น้อง ก็ได้ ถามว่าแกงได้หม้อหนึ่งไหมก็หม้อหนึ่ง ใหญ่เหมือนกันแหละพี่น้องผลงานก็ประมาณนี้แหละครับผม อ่ะยังไงก็ฝากกดติดตามครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเซียนร้อยป่าได้ทำคลิปต่อไปครับพี่น้อง อ่ะผลงานสำหรับเช้านี้อ่ะเก็บตกรอบสองก็ยังพอได้อยู่ครับผมแก้ว